อืม
ไดมอนด์ปีโป้ ปีโป้อร่อยเปล่า ทันห่ำทีวีโอ้แพ้แล้ว เราแพ้แล้ว
ขันถามทีวีอย่างนั้นเนี่ย
<laughs>
เย้
เราเจอคันห่ำทีวีเราแพ้แล้ววะ
เดี๋ยวมึงเจอAJAARRKKK
เฮียคันห่ำวะ คืออย่างเท่คันห่ำทีวี you know
Yeah wanna change your name Jay อุ้ยกดผิดลืมโอ้โหเกือบตาย
อ้อมไปทางขวาได้
โอ้ Okay do that sir กูอ้อมจะครบวงแล้วเจ เจอกี่โมง เมอร์ซี่หนึ่ง
โมซี่เหรอ
ย่าเมอร์ซี่
ไม่หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ย ไม่ใช่คันหน้าคันหน้าไม่ใช่คันหลังคันหน้าคันหน้าคันหน้า ไปให้นะครับ
เฮ้ยกูจะตาย
เฮียโซเจอร์ต้องฮิวให้กูเจมส์คิดว่าไง มึงตายแล้วล่ะ
โอ้ยเฮีย
เป็นเมอร์ซี่บิกิต กูโดนกดว่ะกูตาย วิ่งอยู่แต่ไม่ตาย โอเค ให้อีน่า
โอ้ย
ไดโจบูเจไดโจบู
ทางขวาล่างอะไรมั้งไม่รู้อะ
น่าที่ไว้ออกละเดินยังได้ เฮ้ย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  อาราติเมต ใครว่าหน้าหนึ่งข้างหน้า บริษัทอะไรอยู่
ไว้
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยครับ
กูเข้าไปยึดก่อน
ช่วยด้วยครับอ้า เนี่ย เออค่อยชื่นใจหน่อย มีผลงานมาฝากเนี่ย ไม่ใช่ปลากันเมามันแล้วลืมกูแล้วไม่ได้ผลงาน
ฮันโซอยู่ทางซ้าย
Yes sir คำถามอยู่ไหน
ไม่รู้
คำถามหนึ่งตาย
ทันละ
เฮ้ยมังกร
อุ้ยเฮีย เออตายเหอะไอ้เหี้ยมังกรอย่างนี้ <laughs> คนอื่นต้องเดินตามได้อันนี้คนอื่นมันตามไม่ได้
เดี๋ยวกูไฮนูนให้มันหอกขัดหอกมันให้ ถ้าทำเดี๋ยวฟ้าลานไฟเอานะ
ไปเข้าไซต์ยึดให้หน่อยดิ
ได้ ได้แหละได้เลย มาแล้วบนหัวกูอะ
ข้างบนอ่ะเออ ขวาขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ยกดกันยับเลยเว้ย แต่ใครไม่รู้คนนึง
ตายแล้วมั้งเออ สวย
กูสามารถแบบอันติและแท็บได้ปะ
เท่ไป
แบบ ไม่น่าได้รออ่ะ อืมขี้ขวาขี้ขวา
เมอร์ซี่มึงนี่แหละ
เฮ้ย เล็งฮันโซโดเมอร์ซี่เฉยเลย
สวย เฮ้ยมันเกิดตรงไหนวะ
วาร์ปริปเปอร์ริปเปอร์ เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
ไหนวะ แปะดิสวย
สวย แปะอย่างนี้ก็สวยดิมันเกิดขวาไม่ใช่เหรอนี่ไงนี่ไง
เกิดหน้ามึงอะ
นี่นี่ เออเราเล่นข้างนอกเนี่ยแหละ ถ่วงเวลามันไว้ เอาแม็กคีมานะ
เฮียมายิงหัวกูเนี่ย
กดดันแทงก็ได้นะแล้วแต่
ยิงหมดอะไอ้เหี้ยเห็นใครยิงหมดอะ
เออเห็นใครก็ยิงไป
ตายมันไม่รู้นะแต่ยิงหมดอะ
มาอันติมาอันติมาอันติ
ต้องใช้เดี๋ยวบูดละ เอา
<laughs> เอ้ยสวยดิ เฮ้ยปืนเฮียกูถอย
ปืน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 ไปแล้วเจอกัน
โอ้ชิต
คุยเฉย เฉยไม่หอกไม่โดนที่อย่างที่เลย วีข้างบนนะ
เออ เราถอยแล้วถอยแล้ว
เดี๋ยวไฮกราวน์ในกิน แปดหนึ่ง อุ้ยเชี่ยมันแม่งกูเยอะเลยเจ๊ได้แล้ว จริงเหรอ
นี่นี่นี่หนึ่ง
กูหนึ่งกูหนึ่งเลย แท้งหนึ่ง
แทงหนึ่งแทงหนึ่ง มาขี่นะ
บ่ได้เลยว่ะ ไฮนูน
นี่ไงเฮีย
หนึ่งอยู่แท้งแต่มีเมอร์ซี่ไม่ครึ่งละไม่หนึ่งละ
แทงหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวเลยดีกว่ารำคาญ
สองพ็อกเก็ต มันแบบมันคมกว่ากูเยอะเลยอะเจ คมแบบโคตรเท่อะโคตรเท่โคตรคมอะ โอ้ยเจอกันวัยรุ่น รู้สวยจัด อืม
แทงตายได้พี่แทงตายได้โฟกัสแทงตาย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 
แล้วแต่ ตุบปะน่ะ
ไม่ชุบไม่ชุบแทงตายข้างหลัง
หนึ่ง
แล้วเราวิ่งข้างหน้าเลย
หวยจะตาย โดนหมอยไล่โดนหมอยไล่ มาละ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 
อืม
เมากาวากิกี เนี่ยเราเขาคิดอะไรไม่ออกเขาเล่นเมากากันวะ ผมชอบเลยวะ ไปกินหนึ่ง เดี๋ยวดิไวล่าหลังไม่เฟด
อืมอืมอืม
เฮ้ยชิบหายเจ็บ
พี่ถอยถอยแอบไว้แอบไว้แอบไว้ แทงตายละเฮ้ยยึดมันยึดมันยึดนะมันยึดปะไม่ยึดนะ
งานตาย ไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึด
โอเค
แต่กูอะโดนยึดตายตาย สวยดี เออเออเออไฮนูนที่อะไรไฮนูนที่อะไร เออพี่ มันไปชนะไฟตอนไหนวะเนี่ย
ไป
อ้าวจบแล้วเหรอ
yes sir
Oh my god man Tweez
yes sir
ขออนุญาตคอมเมนต์ซัพพอร์ตสองคนน่ารักกันสุดๆ
เออคิดก็ good good
กูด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 
คิดว่า save save กูแบบ good good
ดูดิกูจะอุ้ย อุ้ย สี่คนเลยเหรอ
แรงพอไหมพี่
อืมอืมอืมอยากยิงกันมากเมากากเมากากทำอะไรได้ ไอ้ กูสามารถแบบไม่อยู่เลยได้ปะ
ก็อยากให้แทงตายก็พอ
โอเคคนอื่นตายช่างหัวนะ
อืม
รู้ถึงมึงด้วยปะเนี่ย
ใช่ กูไม่ติดอ่ะมาเด็
ก็ให้เกินไป โอ้ยใจร้ายขนาดนั้นผมฮิวได้ผมก็ฮิว
ไม่อยากได้อี
อ๋อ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  ยิงอิลาลีอยู่โอ้ยแทงใจเย็น
อีเลยตาย แทงจะตายได้
เอามันก็เอาก็
แทงถอยไปละแทงถอยไปละ
ขอโทษได้ปะ
อืมยัง
รถเจ็บ
ตาย
มัน โอ้ยมึงนี่แหละนะ
ได้ แทงตายได้ไม่เป็นไรถอยไปละ
ไปดันหุ่นกัน แลมโม่แลมโม่
แทงตาย
ไม่แลมที่อะไรวะ เหมือนเมื่อไหร่ของหลัง
ตาย ไม่ล่าโอเค
อืมอยู่กับเกนจิอะ
จะตายละ
สวย
มันลิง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 
ติ
เฮ้ยวีโดวีโดวีโด
โดนมาก็เปิดใส่นะ
เออโดดมาเปิดใส่เลยอันเตีย
<coughs> ถ้ามันโดดอะ เฮียตาย
มันไอ้นี่อะวีโดวีโดระวัง
ยังวิโดอยู่นะ
มันไม่ต้องตามกูเดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวกูหนี มึงก็เล่นของมึงไป
อย่า
ไม่เป็นไรได้วีโด ถือว่าไม่คุ้มแต่ก็ช่างมันเถอะ
ได้คือได้วะไอ้ห่า
ได้คือได้เอ้ยเคนจิได้โอ้ยขอบคุณครับ แล้วที่ดีดีแค่นี้แหละ
เฟดแล้วเฟดแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
<laughs>
เฮ้ย
อะไรวะ อ๋ออุ้ยเชี่ยแม่งยิงกูเย็ดแม่ง
เหี้ย
ลิงลิงลิง
แทงก็คือดันสนุกอะอย่างงี้ดีกว่า
แทงไม่ควรดันรถเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าเอา
<laughs>
เออแปะไว้เดี๋ยวกูหัวแตก
เพราะกูไม่ดันก็ไม่มีใครดันอะ
กูฉีกให้เขาก่อน
โดดมาดิลิงโดดมาดิโดดมาดิ
เออหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
เลยโดดมาเลยสัสโดดมาเลยโดดมาเลยโดดมาเลยโอ้ยอันสตรัก
ข้างบน
อันสตรักโอ้โห แล้วเฮียแกจะเดินมาหากูทำไมวะน้า
อะไรวะ
นี่ไงพีไม่หยุดเลยเฮียสเปคเฮียอะไร
กูวิสไปกับไอรอน
เดี๋ยวจะคิว
ไม่เป็นไรฝั่งนู้นไม่มีแทง
แทงจะได้
แทงไม่มันแทงมันอยู่ทางเนี้ย
เฮีย
เดี๋ยวมาละ
เอ้ย
ทียิงแทงได้ปะข้างหลังจะตายละ
ยิงได้
เฮ้ยจะตายแล้วจริง
ไปแรง
เออโหยนิดเดียว
ไปไหนวะ ไม่เห็นเก็บยาแล้ว
เออ ตายแล้ว
สวย รูดรูดหยอกหยอกหยอก
วิดีโออยู่ไหนวะมันยิงอยู่ข้างหลัง
วิดีโอตายมั้ง เฮ้ยหลังหลังโซเจอร์ตรงหุ่น
ตายตายตาย
อืมไม่ทัน
วิดีโออยู่นี่
เอออยู่หน้ากูเลยเจครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ถอยเลยถอยแล้ววิ่ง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 
เออ
โพซิชันเหี้ยมากตอนนี้ ว้า
ไม่เป็นไรกูตายละชิล
ว
ก็อีกฝั่งมันโดนลิงแบบว่า นะ
ครอบ เอ้ย respect Widow respect Widow ท่องไว้ท่องไว้
รู้สึกวิดีโอ
respect ไมล่าด้วย โอ้ย
คือกระโดดขึ้นซ้ายบนได้ yes sir
respect ลิงด้วย
ไปแล้วก็ลงได้
อืมไม่ทันจริงว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมาละ
กูเติม damage ให้ไอ้หำ
เอ้ยเอ้ยคนตกรถ
ลิง
หมุนด้านบนคนตกรถ
ไคเลย ไคได้เฮ้ยลิงลิงพลาดพลาดพลาด
เก็บยาเอ้ยมึงเก็บยาดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เก็บด้วยดิเจตีข้างหน้ามึงเลย กูดันรถนะ
เออ
ยิงตายมั้ยนะ อื้ออื้อ
Respect Widow Respect Widow
โอ้ยช่วยโอ้รวยโอ้ยเป็นคือบอกแล้ว
ไม่รู้กี่วิ 15 วิลิงเอาใครไม่รู้
โอ้ยสองหกแล้ว โดนโดนเจกูได้ไม่ตัวเกมอ่ะโทษทีนะ
เออเฮ้ยระวังโดด มันสวยสวยอย่าตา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 ย
โทษทีเจโทษทีโทษทีกูได้แล้ว
เฮ้ยใครวะ
หมวยล่า
เอตาย กูฉีก
ไหนเจไหนหน่อย
วิโดซ้าย
หายแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโทษที ลิงโดนกู ลิงโดนกูลิงโดนกู วิดีโอขวา
ตายแล้ววิโดอะ
กูต้องโดนนี้นะสวย ลิงกี่ร้อย หมอยหมอยหมอยสวย
มีลิงตายยังวะ
ตายแล้วตายแล้วริปเปอร์มา
ริปเปอร์
รู้ได้รู้ได้รู้ได้ ลิงเราก็ตายแล้วไม่มีแรงมาโห
ตาย ไม่เป็นไร
ปวดอะไรวะ
ไม่รู้ ชนะคือชนะ
จริง
โอเคโอเค ขอวินไปก่อนนะพี่โอ๊ค ขโมย
เดี๋ยวนะพี่
เนี่ยนะพี่
ลิงกับเกนจิ เจดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อน
ไอ้กูออกละ กูออกแล้วกูพับจอไปแล้วปะ
แบบเก็บศพ
โทษที
เก็บศพ
โอเคแล้วไอ้เหี้ยนี่อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตายตาย อันนี้เขาไม่ respect Windows ไง
จริง
ไม่ respect Windows ไง